สวัสดีค่ะ มาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งที่ดีไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของคนโสดนะ คนโสดชาวธาตุลมค่ะ ชาวธาตุลมคือชาวราศีเมถุนตุลและกุมนะคะ ประจำเดือนธันวาคมสองห้าหกหกนะ เรามาดูกันว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์นะคะ จะมีคนเข้ามาปิ๊งมีคนเข้ามาขายขนมจีบชาวธาตุลมไหมคะ ในช่วงเดือนนี้นะะมาดูพลังงานของชาวธาตุลมก่อนค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ King of Pentacles นะ อ่าพลังงานของห้าถ้วยค่ะ แปดไม้ในตรงนี้นะคะ ชาวธาตุลมเป็นคนที่มั่นคงจริงจังกับความสัมพันธ์นะคะ ค่อนข้างที่จะ เหมือนกับอาจจะเลือกมากมองเป็นคนเลือกมากก็ได้ แต่เป็นอะไรที่อยากได้คนที่ใช่จริงๆ อยากได้คนที่ถูกใจจริงๆเนาะถึงจะเปิดตัวเปิดใจค่ะ Judgment ขึ้นมา ในตรงนี้ชาวธาตุลมได้มูไว้เนาะขอขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้นะคะ ให้เจอเนื้อคู่ให้เจอคนที่ใช่ให้เจอคนที่ถูกใจนะคะ หกไม้ ในหลายๆคนค่ะ ชาวธาตุลมนะเพิ่ง move on มาหรือเพิ่งเป็นโสดก็เป็นไปได้ค่ะ พลังงานขึ้นมาในตรงนี้อ่ะอัศวินเหรียญนะคะ The World อืม มีเกณฑ์นะคะที่จะได้พบได้เจอชาวต่างชาติ หรือว่ามีชาวต่างชาติเข้ามา say hi เข้ามาแบบ อาอาจจะมาจากทางโซเชียลเป็นรักทางไกลเกิดขึ้นได้กับชาวธาตุลมค่ะ สี่เหรียญนะคะ Nine of Swords และ Queen of Pentacles นะคะ ในตรงนี้ค่ะ พลังงานของคนโสดชาวธาตุลมเป็นช่วงเวลาที่ดูแลตัวเอง take care ตัวเองเหมือนกลับมารักตัวเองอีกครั้งหนึ่งนั้นโสดชาวธาตุลมนะคะ ในหลายๆคนอกหักผิดหวังมาค่ะเพิ่งโสดมาในตรงนี้กลับมาดูแลหัวใจตัวเองกลับมารักตัวเอง และชาวธาตุลมนะคะที่ยังไม่มีแฟนที่ยังโสดสนิทเลยนะคะ ในตรงนี้ มีการขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวกับความรักอย่างที่มิกาบอกไปแล้วเนาะในตรงนี้ค่ะ ชาวธาตุลมบางครั้งบางทีมีคนเข้ามาเยอะมีคนเข้ามาชอบ แต่ไม่ได้เปิดใจเพราะว่าไม่ตรงสเปคไม่ตรง type ค่ะ ชาวธาตุลมเป็นคนสเปคสูง type สูงนะเหมือนวาง standard วางมาตรฐานไว้แล้วค่ะ ถ้าไม่ตรงก็ยังไม่คิดที่จะเปิดใจ ในตรงนี้มีพลังงานสูงว่าถ้าได้เดินทางไกลได้เดินทางต่างประเทศต่างจังหวัด จะได้พบได้เจอคนที่ถูกใจค่ะ ในตรงนี้มีพลังงานได้พบได้เจอรักในออนไลน์ รักออนไลน์นะคะ รักแบบทางโซเชียล แล้วก็มุ่งเน้นกับคนที่อยู่ต่างต่างประเทศนะคะ ในตรงนี้มีพลังงานสูงเลย แล้วก็ พลังงานในตรงนี้นะคะ บอกเลยว่าชาวธาตุลมอ่ะเป็นคนที่มั่นคงในความรักความสัมพันธ์เป็นคน take care ดูแลคนรักเป็นอย่างดีอะค่ะ ในตรงนี้บอกเลยว่า ถามว่าอยากมีคนรักไหมอยากมีแฟนไหมอยากมีค่ะ เพราะว่าเหมือนกับเห็นเพื่อนมีคนอื่นๆ มีเป็นคู่กันก็อยากที่จะมีคู่ อยากที่จะที่จะมีแฟนแต่ว่า ก็อยากเจอคนที่ใช่เลยอ่ะ ไม่อยากที่จะค้นหา ไม่อยากเจอแบบสุ่มๆอะค่ะ อารมณ์แบบอยากเจอเนื้อคู่เลยอะค่ะ ไม่อยากเจอแค่ คนที่เป็นทางผ่านหรือว่าแค่คนคุยเนาะ อยากเจอแล้วเป็นคนที่สามารถที่จะสานความสัมพันธ์กันได้ต่อในระยะยาว สามารถที่จะอยู่ครองคู่กันได้เลยอะค่ะ ในตรงนี้ความคาดหวังของชาวธาตุลมค่อนข้างสูง สเปคก็สูง ไทป์ก็สูงค่ะ ก็ค่อนข้างที่จะเปิดใจยาก แล้วก็หา หาคนที่ถูกใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยากอะค่ะ ในตรงนี้เนาะโอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าคนที่จะเข้ามา เขาจะเป็นชาวราศีใด ชาวธาตุใดคะ อืม ขอดูพลังงานหน่อยนะ King of Swords แล้วก็พลังงานของ เก้าดาบนะคะ อืม ห้าดาบ พลังงานค่อนข้างชัดเจนมุ่งเน้นมาที่ชาวธาตุลมด้วยกันนะคะ ก็คือราศีเมถุนตุลและกุมนะ ที่จะได้พบได้เจอนะคะ ในช่วงนี้ เจ็ดเหรียญเข้ามานะ Nine of Cups เข้ามา หกไม้เข้ามาค่ะ อ่า มีเกณฑ์สูงเลยที่จะได้คุยที่จะได้เขาเรียกอะไรติดต่อหรือว่าได้ปฏิสัมพันธ์กันนะคะ ในคนคนนี้ที่จะได้เจอนะ แต่ก็บอกเลยว่าคิดเยอะคิดมากอยู่พอสมควรแหละว่าจะไปต่อไม่ไปต่อจะคุยไม่คุยอะค่ะ กับคนคนนี้ที่จะเข้ามานะ เพราะเหมือนก็ อาจจะยังไม่ตรงไทป์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วถ้าได้เจอก็เหมือนกับมีการคุยกันเกิดขึ้นนะคะ ในตรงนี้นะ สี่ไม้ขึ้นมา เขาเป็นคนอบอุ่นนะคะ คนคนนี้ อ่า เก้าไม้ก็จะมีปัญหาเรื่องการปรับตัวเหมือนการคุยกันครั้งนี้ค่ะ มันเหมือนกับคุยเพื่อ อ่า ศึกษาเรียนรู้นิสัยและทัศนคติของเขาเนาะ The Lover ค่ะ อ่า สุดท้ายแล้วยังไงแล้วอ่ะ อาจจากที่ไม่ชอบไม่ชอบอะ พอคุยไปแล้วอาจจะเหมือนหลงรักเขาแบบหัวปักหัวปั๊มเลยก็ได้นะ กับคนคนนี้ค่ะ ก็มุ่งเน้นไปที่ชาวราศีเมถุนตุลและกุมก่อนนะ ในตรงนี้พลังงานขึ้นมาค่อนข้างโดดเด่นค่ะ ค่ะ เรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์เนาะ ถ้าได้พบได้เจอ ถ้าได้ดีลกันแล้ว แนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรเอ่ย เก้าถ้วยนะคะ อ่า เจอรักสายเปย์นะ The Sun Happy Ending ค่ะ กับคนคนนี้ The Magician เขาเป็นคนมีเสน่ห์ อ่า เจ็ดดาบจะได้คบกันแบบ ระยะยาวอะค่ะ กับคนคนนี้นะ แปดเหรียญ Eight of Pentacles อ่ะ พลังงานสูงมากเลยค่ะ ที่จะได้คบกันแบบจริงจัง แล้วก็เหมือนกับ อืม มองไปถึงอนาคตเลยอะ คนคนนี้เหมือนตอนแรกอาจจะดูไม่ใช่ อาจจะดูไม่ชัวร์ แต่พอคุยไปแล้ว ดีลไปแล้วรู้สึกว่า อืม ก็ เหมือนมันมันหลงเขาไปเองโดยไม่รู้ตัวค่ะ เพราะคนคนนี้เป็นคนมีเสน่ห์เป็นคน friendly เป็นคนเก่ง อืม เป็นคนที่เหมือนกับเพียบพร้อมอ่ะ เออ ในหน้าที่การงานในเรื่องของ เอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะ เรื่องของรูปร่างหน้าตาค่ะ ยังไงเราก็คือ บุคลิกแล้วมันก็สะดุดใจของชาวธาตุลมอยู่แล้วในตรงนี้ค่ะ เป็นคนมีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามสูงด้วย ใครได้คุยก็จะหลงไหลนะคะ กับคนคนนี้ค่ะ พลังงานเขาขึ้นมา The Devil นะคะ จะเป็นรักที่เหมือนกับแบบไม่ตั้งใจ แต่พอคบไปแล้วหลงไหลในเสน่ห์ของเขา สิบเหรียญค่ะ พลังงานของความรักความสัมพันธ์ที่ happy ending มากๆ The Hanged Man Death ในตรงนี้มีความกังวลใจค่ะ ถึงยังไงแล้วชาวธาตุลมยังไม่วายที่จะกังวลใจเหมือนกับว่า กลัวว่าเขาเป็นคนมีเสน่ห์กลัวจะมีคนเข้ามา เอ่อ เข้ามาวุ่นวายกับความสัมพันธ์หรือว่าเข้ามาหาเขาเยอะ กลัวมีคนเข้ามาจีบเขาเยอะในตรงนี้ระแวงกังวล มันเป็นปัญหาของเรื่องความหึงหวงที่จะเกิดขึ้นนะคะ ในตรงนี้บอกเลยนะคะว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างชาวธาตุลมกับเขาคนนี้นะ คือเขาค่อนข้างเป็นคนที่ take care ดูแลดี เขาเป็นรักสายเปย์แล้วก็มีเขาเรียกอะไรมันเหมือนการคบกันใน เอ่อมันเป็นช่วงของ เขาเรียกช่วงโปรโมชั่นนะคะ เป็นช่วงเวลาที่มีความสุข happy ending สุดๆ ในตรงนี้บอกเลยว่าไม่สามารถจะยับยั้งชั่งใจได้เนาะมันก็ปล่อยปล่อยใจรักเขาไปเต็มหัวใจอะค่ะ ถ้าได้คบกับคนคนนี้เป็นช่วงเวลาที่ศึกษาดูใจเรียนรู้ดูใจกัน เป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับต่างคนต่างดูแล take care take care กันนะคะ ในตรงนี้เหมือนความรักความรักความสัมพันธ์ราบรื่น แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ happy ending มากๆค่ะกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ แต่ว่าสุดท้ายแล้วยังไงแล้ว ชาวธาตุลมก็ยังมีความคิดกลัวเนาะกลัวที่จะผิดหวังกลัวที่จะเสียใจค่ะ เพราะว่าเหมือนบางครั้งบางทีมันมีปัญหาเล็กๆน้อยๆ ก็เก็บมาคิดเก็บมาเครียดนะคะเหมือนคิดไปไกลอะค่ะพูดง่ายๆเลยว่าชาวธาตุลมแล้วด้วยสไตล์แล้วก็คือว่าคิดเยอะคิดมากคิดเล็กคิดน้อยคิดไปต่างๆ นานานะคะ ในตรงนี้เออมันก็เลยจะเหมือนกับความสุขถามว่ามี happy ending ก็โอเคดี แต่ใจลึกๆแล้วก็แอบหวั่นใจแอบกลัวเนาะอืม ยังไงแล้วบอกเลยว่า คนโสดชาวธาตุลมนะคะ มีโอกาสมีเกณฑ์ที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์กับเขาคนนี้ แล้วแนวโน้มเขาเป็นคนไกล เขาเป็นคนที่ติดต่อมาจากทางโซเชียลหรือเดินทางไกล หรือว่าไปทัวร์ต่างประเทศแล้วเจอกัน ในตรงนี้เป็นไปได้สูงค่ะ แล้วเขาเป็นรักสายเปย์นะ ก็ค่อนข้างที่จะ happy ending ดีค่ะ กับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าสำหรับชาวธาตุลมนะคะ ที่ยังไม่เจอใครในเดือนนี้นะ คนโสด ชาวธาตุลมที่ยังคงไม่เจอคนถูกใจนะคะ เรามาดูกันว่าภายในสามเดือนนี้จะมีโอกาสได้พบได้เจอคนที่ถูกใจไหมเอ่ย อ่ะ Eight of Pentacles ขึ้นมาค่ะ อ่า มีโอกาสค่ะที่จะได้พบได้เจอคนที่ที่ถูกใจนะ Page of Cups The Hierophant อ่า สองดาบแต่ชาวธาตุลมนะคะ ด้วยพลังงานแล้วยังไม่มั่นใจเนาะ ยังคงเหมือนกับ กลัวๆกล้าๆค่ะในตรงนี้ ชาวธาตุลมนะคะ บอกเลยว่ามีโอกาสได้เจอคนที่ถูกใจได้เจอคนที่ใช่ เหมือนกับว่าได้เจอคนที่เคยทำบุญทำกรรมร่วมกันมาตั้งแต่ชาติในอดีตนะคะ ในตรงนี้จะได้พบได้เจอแต่ว่าชาวธาตุลมลังเลใจแล้วยังไม่ได้เปิดใจตั้งแต่แรกนะ เหมือนกับว่าดูก่อนว่าเขาใช่ไม่ใช่ค่ะ สเตรงขึ้นมา พลังงานของชาวราศีสิงห์ขึ้นมาค่ะ เป็นชาวธาตุไฟก็ได้นะ เมษสิงห์ธนูก็ได้ในตรงนี้ค่ะ Nine of Pentacles เขาก็เป็นคนที่มั่นคงในความรักเหมือนกันนะ เป็นคนที่ผิดหวังอกหักเรื่องความรักมาค่ะ ห้าถ้วยขึ้นมา หกถ้วย อ่ะ เขาจะเป็นฝ่ายเข้ามาขอโอกาสคุณก่อน เป็นฝ่ายเข้ามาจีบก่อนค่ะ ในตรงนี้เนาะ พลังงานของห้าไม้และตามมาด้วยสี่เหรียญค่ะ อ่า พลังงานนี้เป็นไปได้สูงเลยค่ะ ว่าคนคนนี้ที่คุณจะได้พบได้เจอ เขาจะเป็นรักในสายงานก็ได้ แล้วเขาจะเป็นคนที่คุณอาจจะไปติดต่อคอนแทคงาน เราได้พบได้เจอกันในการประชุมในการติดต่อลูกค้าหรือว่า ในการเทรนนิ่งอบรมอะไรพวกนี้ค่ะ ที่จะได้พบได้เจอจะได้มีการรวมตัวกับคนหมู่มาก แล้วมันเหมือนเป็นการเข้าสังคมในกลุ่มคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งอ่ะ มันเกี่ยวกับการงาน เกี่ยวกับการศึกษาการอบรมก็ได้ ในตรงนี้ที่จะได้พบได้เจอเขา อืม ค่อนข้างเป็นคนที่มีเสน่ห์ แล้วเหมือนเจอในตอนแรกเขาจะเข้ามาจีบ เขาจะเข้ามาทัก แต่ชาวธาตุลมยังคงกลัวค่ะ ไม่กล้าเนาะ แต่สุดท้ายแล้วยังไงแล้วมีโอกาสที่จะได้คุยกัน มีโอกาสที่จะได้สานความสัมพันธ์กันสูงค่ะกับคนคนนี้ มีโอกาสที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์กันนะคะ ด้วยพลังงานแล้วบอกเลยว่าสุดท้ายแล้วยังไงแล้วมีโอกาสที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์กันนะคะ กับคนคนนี้ค่ะ โอเคค่ะสำหรับคนโสดชาวธาตุลมนะคะ ราศีเมถุนตุลและกุมนะคะ บอกเลยว่าในเดือนนี้ในหลายๆคนค่ะ มีโอกาสที่จะได้พบรักทางโซเชียลรักทางไกล เป็นคนต่างชาติ หรือคนที่อาศัยอยู่ต่างประเทศหรือต่างจังหวัดหรือเป็นเอ่อเรื่องของรักแบบมีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ เป็นไปได้สูงเลยที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์แนวโน้ม เอ่อได้คุยกันได้คบกันแบบจริงจังนะคะ ส่วนคนที่ยังไม่พบไม่เจอใครในช่วงเดือนนี้บอกเลยว่าภายในสามเดือนนี้มีโอกาสที่จะได้พบคนที่ ถามว่าถูกใจไหมมันเป็นอะไรที่รู้สึกผูกพันรู้สึกถูกชะตาค่ะ เขาจะเป็นฝ่ายเข้ามาขอโอกาสเข้ามาจีบชาวธาตุลมก่อนนะ ในตรงนี้มีโอกาสเป็นไปได้สูงเลยที่จะได้เริ่มต้นสานความสัมพันธ์ที่จะได้เริ่มต้นคุยกันค่ะค่ะยังไงแล้วมิกะก็ขออวยพรให้ชาวธาตุลมนะคะ คนโสดได้พบได้เจอคนที่ถูกใจ ได้พบได้เจอคนที่ใช่ค่ะ แล้วขอให้ความรักความสัมพันธ์สมหวังนะคะ แล้วกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ